สวัสดีครับเล่าซีรีย์ย้อนเวลามาป่วนวังเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีความสามารถมากมายได้ทะลุมิติย้อนเวลาไปอยู่ในราชวงศ์ถังโดยบังเอิญแล้วไปพัวพันกับเชื้อพระวงศ์โดยไม่ตั้งใจแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของเขาชอบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอ EP 18 เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังผมเล่าต่อกันได้เลยครับนางเอกเข้าไปที่ตำหนักของเซินโกกงเพื่อแก้แค้นให้กับแม่แต่นางเอกก็ไม่เจอเซินโกกงเลยนางเอกรู้ตัวอีกทีก็เป็นกับดักซะแล้วนางเอกถูกทหารมากมายล้อมจับในวังในช่วงเวลาที่นางเอกกำลังสิ้นหวังกงซูโผล่มาช่วยนางเอกหลอกล่อทหารเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อจะให้นางเอกหนีออกไปจากวังหลวงอย่างปลอดภัยส่วนทางแม่นางซินเย่ร่วมมือกับรองแม่ทัพจิงวางเพลิงที่เขาอีซานสถานที่ผลิตระเบิดของพระเอกที่เขาอีซานของพระเอกพระเอกวางแผนป้องกันไฟไหม้อย่างรัดกุมพระเอกเตรียมบ่อน้ำไว้ตามจุดต่างๆพร้อมที่จะดับไฟได้ทุกเมื่อแต่พระเอกนั้นโดนนางเอกวางยานอนหลับก็ทำให้พระเอกดับไฟตั้งแต่เนิ่นๆไม่ทันพระเอกควบคุมไฟไม่ได้ไฟนั้นลุกลามเร็วเกินไปรองแม่ทัพจีนก็ทำงานสำเร็จเรียบร้อยไฟไหม้เขาอีซานสำเร็จลุล่วงด้วยดีเราก็จะไปสังหารแม่นางสินเยเพื่อจบภารกิจครั้งนี้แต่รองแม่ทัพจิงเห็นว่าเหตุการณ์ชลมุนวุ่นวายก็เลยสังหารแม่นางสินเยไม่สำเร็จส่วนทางอองเว่ยหลี่ไทบังคับให้ทุกคนในสำนักมอเข้าไปขนย้ายระเบิดถ้าหากว่าไม่มีระเบิดอองเว่ยหลี่ไทก็จะสร้างผลงานความดีความชอบไม่ได้ทุกคนในสำนักมอเนี่ยก็ไม่ยอมไปขนย้ายระเบิดในกองเพลิงเพราะไฟนั้นกำลังลุกลามไปถึงคลังระเบิดแล้วอองเว่ยหลี่ไทก็สั่งให้ทุกคนในสำนักมอไปขนย้ายระเบิดอีกครั้งแล้วบอกกับพวกเขาว่าถ้าไม่ยอมทำตามตายสถานเดียวทุกคนในสำนักมอเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกต้องทำตามอ๋องเว่ยหลี่ไทสั่งไฟลุกลามหนักมากทุกอย่างกำลังจะเป็นเถ้าธุลีส่วนทางอ๋องเว่ยก็ติดอยู่ในกองเพลิงร้องห่มร้องไห้คิดว่าตัวเองกำลังจะตายพระเอกขี่ม้ามาช่วยชีวิตอ๋องเว่ยหลี่ไทออกจากกองเพลิงเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ทำให้มีคนบาดเจ็บล้มตายมากมายนางเอกยอมเปิดเผยตัวตนมาพบราชทายาทหลี่เฉิงเฉียนขอให้ราชทายาทช่วยกงซูราชทายาทก็ดีใจที่นางเอกพี่สาวของเขายังไม่ตายแล้วรับปากนางเอกว่าจะช่วยกงซูราชทายาทกับนางเอกพูดคุยกันราชทายาทอยากให้นางเอกร่วมมือโค่นบัลลังก์ฮองเตต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ราชทายาทได้เป็นฮองเตจากนั้นราชทายาทก็ให้นางเอกฆ่าเซินโกกงล้างแค้นให้กับแม่ตัวเองนางเอกก็ยังไม่รับปากราชทายาทแล้วเตือนราชทายาทหลี่เฉิงเฉียนอย่าคิดก่อกบฏถ้าหากว่าเดินหน้าไปแล้วจะหันหลังกลับไม่ทันราชทายาทกล่าวกับนางเอกว่าลูกดอกบนเกาทันยังไงก็ต้องยิงทหารพากงซูมาให้ราชทายาทแล้วรายงานราชทายาทว่านาคากินยาพิษที่อยู่ในปากฆ่าตัวตายแล้วก็ทำให้นางเอกร้องไห้เสียใจ ส่วนทางพระเอกก็คิดว่าไฟไหม้ครั้งนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน สถานที่แห่งนี้คุ้มกันอย่างเข้มงวด ไม่มีทางที่คนนอกเข้ามาวางเพลิงได้แน่ นอกจากเป็นคนใน พระเอกก็เลยสงสัยแม่นางเซินเย่คงทำไปเพื่อรัชทายาทหรือชิงเฉียนสินะฮองเต้ก็ได้รับข่าวว่านักฆ่าแอบเข้าวังหลวงลอบฆ่าสังหารเซินโกกงในตำหนัก ทุกอย่างก็เป็นอย่างที่ฮองเต้คาดการไว้จริงๆด้วย แต่ฮองเต้ก็ไม่คิดเลยว่าเขาอีซานจะระเบิดด้วยฮองเต้ต่อว่าแม่ทัพช้างเหอที่ดูแลคุ้มกันเขาอีซานไม่ดีเราให้แม่ทัพช้างเหอไปถ่ายทอดคำสั่งของเขาในท้องพระโรงในวังหลวงฮองเต้ให้ราชทายาทหลี่เฉิงเฉียนจับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหตุการณ์ระเบิดเขาอีซานเข้าคุกศาลต้าหลีรอการสืบสวน พวกเขาทั้งสองคนพูดคุยกันอองเว่ยหลีไทรู้ว่าเป็นฝีมือของราชทายาทที่ทำให้เขาอีสานระเบิดอองเว่ยหลีไทก็ผิดหวังกับราชทายาทมากๆถึงกับลงมือฆ่าน้องชายแท้ๆของตัวเองอองเว่ยหลีไทพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พี่ชายของเขากลับมาเป็นคนเดิม แต่ดูเหมือนว่าตัวของอองเว่ยหลีไทนั้นจะขุดหลุมฝังศพตัวเองซะแล้ว ถ้ารู้อย่างนี้อองเว่ยหลีไทก็จะฆ่าแม่นางสินเย่ตั้งแต่แรกเลยดีกว่าราชทายาทก็เตือนอองเว่ยหลีไทด้วยความโมโห ถ้าหากว่าทำอะไรแม่นางสินเย่ตัวของราชทายาทนั้นก็จะไม่ปล่อยอองเว่ยหลีไทไว้แน่แม่ทัพโหจุนจียิงธนูตักเตือนรองแม่ทัพจีนที่ทำงานล้มเหลวฆ่าอองเว่ยหลีไทแล้วแม่นางสินเย่ไม่สำเร็จแล้วเตือนรองแม่ทัพจิ้งเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหากว่าทำงานผิดพลาดอีกก็คือตายแม่ทัพโหจุนจีให้เวลารองแม่ทัพจิ้ง3วันทำสืบหาเสี่ยวเมยให้ได้รองแม่ทัพจิ้งก็ได้มาสืบหาเสี่ยวเมยก็ได้รู้ว่าแม่นางสินเย่ฆ่าเสี่ยวเมยรองแม่ทัพจิ้งนำร่างกายที่ไร้วิญญาณของเสี่ยวเมยมาให้กับแม่ทัพโหจุนจีแม่ทัพโหจุนจีก็กอดลูกสาวของเตงร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจเราสั่งให้รองแม่ทัพจิ้งไปพาตัวสินเย่ในคุกศาลตาลีมาพบ ส่วนทางพระเอกขอร้องให้ผู้คุมศาลตาลีไปบอกทางบ้านของตระกูลหยุนว่าตัวของเขานั้นอยู่ในคุกปลอดภัยดี พอผู้คุมรู้ว่าพระเอกเป็นยุนโหเซียนหนานก็ดีใจมากๆ คนที่ติดการเล่นพนันต่างนับถือพระเอกเป็นเทพเจ้าเงินทอง หนึ่งในนั้นก็คือผู้คุมคนนี้ด้วยเช่นกัน ผู้คุมคนนี้เนี่ยก็ขอสู่การเล่นไพ่นกกระจอกจากพระเอกว่าเล่นยังไงให้ชนะ พระเอกก็ได้บอกเคล็ดลับกับผู้คุมคนนี้ไป นกน้อยที่พระเอกเลี้ยงดูก็บินมาหาพระเอกที่คุกศาลต้าลี พระเอกก็ได้ขอร้องเพื่อนเลิฟตัวน้อย ให้ไปตามหงซูมาที่นี่ เดี๋ยวซื้อของกินอร่อยๆให้กิน นกน้อยเพื่อนเลิฟของพระเอกก็ไม่เอา พระเอกบอกกับมันอีกว่าเดี๋ยวหาเมียให้ มันก็ยังไม่เอาอีก พระเอกก็เลยบอกกับมันว่าถ้าไม่ยอมทำตามเดี๋ยวจับต้มน้ำแกง นกน้อยก็ยอมทำตามพระเอกไปตามหงซูมาให้ราชทายาทหลี่เฉิงเฉียนมาเยี่ยมแม่นางซินเย่เราบอกให้ซินเย่รอ ตัวของเขานั้นจะช่วยแม่นางซินเย่ออกไป เหล่าราชทายาทก็ได้มาขอสูตรระเบิดจากพระเอกอีกครั้งแต่พระเอกก็ไม่ให้พระเอกบอกราชทายาทว่าจะไม่ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำรอยแบบเดิมสูญเสียผู้บริสุทธิ์มากมายอีกครั้งแน่นอนโทษของพระเอกคงไม่พ้นโทษตายที่ทำให้ระเบิดเสียหายและยังทำให้องค์ชายบาดเจ็บนางเอกแรกข้อเสนอกับราชทายาทว่านางจะช่วยให้ราชทายาทขึ้นครองบัลลังก์ข้อเสนอนั้นก็คือช่วยทุกคนในสำนักมอออกไปจากวังหลวงอย่างปลอดภัยแล้วห้ามดึงพระเอกเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการแย่งชิงบัลลังก์เด็ดขาดราชทายาทหลี่เฉิงเฉียงก็รับปากนางเอกทำตามที่นางเอกขอเหล่าแม่ทัพจริงปลอมตัวเป็นพ่อครัวแล้ววางยาผู้คุมศาลต้าหลีแล้วพาแม่นางซินเย่หนีออกจากคุกศาลต้าหลีเหล่าแม่ทัพจริงโกหกแม่นางซินเย่ว่าราชทายาททราบข่าวมาว่ามีคนคิดจะกำจัดท่านราชทายาทเลยให้ข้าน้อยพาท่านออกไปแม่นางซินเย่นางก็เชื่อส่วนทางหวงซูก็ได้ขุดดินมาถึงห้องขังของพระเอกพระเอกก็จ้างหวงซูด้วยหนูทองคำเจอรี่ถ้าหากว่าเสร็จงานนี้แล้วจะให้พระเอกให้หวงซูปลอมตัวเป็นเขาอยู่ในคุกแล้วตัวของพระเอกนั้นจะออกไปสืบคดีหาความจริงทุกอย่างหวงซูก็รับปากด้วยความจำใจสำหรับหวงซูแล้วเงินทองก็อยากได้แต่ชีวิตก็สำคัญชีวิตนี้ของหวงซูการที่ได้รู้จักกับพระเอกเป็นอะไรที่โคตรสวยมากๆหัวจะโดนตัดวันไหนก็ยังไม่รู้เลยพระเอกออกจากคุกศาลตาหลีมาทางหลุมที่หวงซูขุดเอาไว้พระเอกก็ได้เจอกับรองแม่ทัพจริงกับแม่นางซินเย่พระเอกก็ได้ตามพวกเขาทั้งสองคนไปรองแม่ทัพจริงพาแม่นางซินเย่มาดูฝีมือของตัวเองที่ฆ่าแม่นางเสี่ยวเมยแม่นางซินเย่เห็นศพของแม่นางเสี่ยวเมยนางก็ลนลานด้วยความกลัวรองแม่ทัพจริงหลอกถามซินเย่ว่าใครเป็นคนฆ่าและใครรู้เรื่องนี้บ้างแม่นางซินเย่นางก็สารภาพด้วยความกลัวว่านางฆ่าเสี่ยวเมยเพียงคนเดียวแต่ราชทายาทช่วยนางฝังศพเสี่ยวเมยเท่านั้นรองแม่ทัพจริงก็ได้ตีแม่นางซินเย่สลบไปพระเอกก็ได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาทั้งสองคนพูดคุยกันพระเอกก็เดาว่าผู้ชายคนนี้หลอกถามซินเย่ตอนซินเย่ร้อนรนคงไม่ใช่คนของราชทายาทแน่พระเอกก็อยากจะเข้าไปช่วยแม่นางซินเย่แต่ด้วยทักษะการต่อสู้และวรยุทธ์ของเขาเนี่ยไม่มีเลยถ้าบุ่มบ่ามเข้าไปก็คงตายสถานเดียวโดยความเฉลียวฉลาดของพระเอกพระเอกก็ได้ปิดบังตัวตนเอาผ้ามาปิดหน้าแล้วโกหกรองแม่ทัพจริงว่านายท่านให้ข้ามาเอาตัวนางไปรองแม่ทัพจริงก็ไม่ใช่คนโง่รองแม่ทัพจริงก็ได้เอาดาบของเขามาเปิดหน้าของพระเอกพระเอกก็ได้เอาผงขาวปาใส่รองแม่ทัพจริงแล้วพาแม่นางซินเย่หนีไปก่อนที่พระเอกจะออกไปบอกกับรองแม่ทัพจริงนายท่านให้ข้ามาฆ่าเจ้าก็ทำให้รองแม่ทัพจริงคิดว่าแม่ทัพโฮจุนจีสองคนมาฆ่าเขาครับส่วนทางราชทายาทก็ทำตามคำขอของนางเอกส่งทุกคนในสำนักมอออกจากวังหลวงราชทายาทบอกทุกคนในสำนักมอว่านางเอกร่วมมือกับเขาก่อกบฏแย่งชิงบัลลังก์ก็เพื่อจะล้างแค้นให้ลั่วหลานแม่ของเธอทุกคนในสำนักมอได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ยอมออกจากวังหลวงพวกเขาจะร่วมเป็นร่วมตายกับนางเอกช่วยให้นางเอกล้างแค้นให้สำเร็จเจ้าลัทธิสำนักมออาของนางเอกแต่งตั้งให้นางเอกเป็นเจ้าสำนักมอรุ่นที่ 23 ของสำนักมอ ราชทายาทให้ทุกคนในสำนักมอมาผลิตระเบิดและเอาระเบิดไปฝังที่หน้าประตูเมืองหลวงพอฮองเตกลับมาจากสุสานหลวงราชทายาทจะใช้ระเบิดบีบบังคับให้ฮองเตสละบัลลังก์ส่วนทางพระเอกก็ได้พาแม่นางซินเย่มาจวนตระกูลหยุนแล้วบอกกับแม่นางซินเย่ว่าได้ยินหมดแล้วที่ซินเย่ฆ่าแม่นางเสี่ยวเมยพระเอกก็ถามซินเย่เพราะอะไรถึงฆ่านางแม่นางซินเย่นางก็ได้บอกเหตุผลกับพระเอกถ้าหากว่าเสี่ยวเมยไม่ตายราชทายาทก็ต้องตายเพราะนางพระเอกถามซินเย่อีกว่าเขาอีซานระเบิดเกี่ยวข้องกับรัชทายาทไหมแม่นางซินเย่นางก็ไม่ยอมบอกแม่นางซินเย่นางก็ตอบว่าไม่รู้พระเอกก็ขอให้แม่นางซินเย่บอกทุกอย่างที่รู้มาทุกอย่างอาจจะมีทางแก้ไขปัญหาได้ทันอย่าทำผิดซ้ำซากเราจะหันหลังกลับไปไม่ได้แต่แม่นางซินเย่นางก็ไม่ยอมบอกอะไรกับพระเอกทั้งนั้นแม่นางซินเย่อยากให้พระเอกยืนดูแบบเงียบๆทำแบบนี้แล้วตระกูลหยุนจะปลอดภัยพระเอกก็ขังแม่นางซินเย่ไว้ในห้องเพื่อไม่ให้แม่นางซินเย่ไปก่อเรื่องพระเอกฝากให้ท่านย่าเราผู้หญิงคอยดูแม่นางซินเย่เอาไว้อย่าปล่อยให้นางหนีออกจากห้องพระเอกบอกกับท่านย่าเราผู้หญิงว่าเรื่องนี้เกี่ยวโยงกับชีวิตตระกูลหยุนแล้วพระเอกก็ได้มาตามสืบชายชุดดำที่จับแม่นางซินเย่ก็คือรองแม่ทัพจิ้งนั่นเองครับเพื่อจะตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังชายชุดดำว่าเป็นใครพระเอกก็ได้สืบพบว่ารองแม่ทัพจิ้งมีแม่ตาบอดอยู่หนึ่งคนพระเอกก็ได้ไปหาแม่รองแม่ทัพจิ้งเราคุยเรื่องราวของรองแม่ทัพจิ้งแม่ของรองแม่ทัพจิ้งเนี่ยก็ได้บอกว่าลูกชายของนางเป็นลูกน้องของแม่ทัพโหจุนจีลูกชายของนางตายไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้วในสนามรบก็ทำให้พระเอกรู้ความจริงว่าตัวการเบื้องหลังก็คือแม่ทัพโหจุนจีนี่เองแต่พระเอกเนี่ยไม่มีหลักฐานเอาผิดแม่ทัพโหจุนจีส่วนทางรองแม่ทัพจิ้งก็ระแวงแม่ทัพโหจุนจีกลัวว่าจะส่งคนมาฆ่าแม่ของเขารองแม่ทัพจิ้งก็ได้แอบปกป้องแม่ของตัวเองอยู่ห่างๆอยู่นอกบ้านของแม่เขาเราเห็นพระเอกเดินเข้าไปในบ้านของแม่เขาลูกน้องแม่ทัพโหจุนจีไปสมทบรองแม่ทัพจิ้งแต่กลับไม่เจอตัวของรองแม่ทัพจิ้งและแม่นางสินเยเจอแต่ศพของแม่นางเสี่ยวเมยในบ้านหลังแห่งนั้นก็ได้มารายงานแม่ทัพโหจุนจีแม่ทัพโหจุนจีก็คิดว่ารองแม่ทัพจิ้งหักหลังเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปฆ่ารองแม่ทัพจิ้งและแม่ของรองแม่ทัพจิ้งชายาสู้หวานก็ให้สาวรับใช้คอยติดตามดูการเคลื่อนไหวของรัชทายาททุกก้าวชายาสู้หวานก็รู้การกระทำของรัชทายาททุกอย่างแต่ด้วยพละกำลังของนางตอนนี้ก็ขัดขวางและห้ามรัชทายาทไว้ไม่ได้รัชทายาทสั่งให้ทหารดูแลปกป้องคุ้มครองฮองเฮาดูภายนอกรัชทายาทเป็นห่วงฮองเฮากลัวว่าจะมีนักฆ่ามารอบปลงพระชนฮองเฮาแต่ในความเป็นจริงแล้วรัชทายาทกำลังกักขังบริเวณฮองเฮารัชทายาทกลัวว่าฮองเฮาแม่ของเขาจะมาขัดขวางแผนการที่ตัวเองวางเอาไว้ลูกน้องของแม่ทัพโหจุนจีบุกมาฆ่าแม่ของรองแม่ทัพจริงพระเอกปกป้องแม่ของรองแม่ทัพจริงนี่แน่เอาเก้าอี้ไปแดกแล้วพระเอกก็รีบวิ่งไปปิดประตูโรงกรอนเดี๋ยวไอ้ตัวที่เหลือจะเข้ามาไอ้คนที่โดนพระเอกเอาเก้าอี้ฟาดไป ดันมีแรงลุกขึ้นมาแล้วจะเอาดาบแทงพระเอกถ้างั้นก็เอาส้นตีนไปกินครั้งนี้คงหลับยาวเลยสินะลูกน้องแม่ทัพโหจุนจีคนที่เหลือพวกมันก็เข้ามาไม่ได้มันก็ได้แทงดาบเข้ามาที่ประตูเกือบโดนหัวของพระเอกดีนะมันแทงไม่แม่นถ้ามันแทงแม่นขึ้นมาเนี่ยห้อง ICU คงไม่หลับแล้วแหละแบบนี้เผาสถานเดียวเล่นเอาสาวหัวใจของพระเอกตกไปอยู่ที่ตะตุ่มรองแม่ทัพจริงก็เข้ามาช่วยเราสังหารลูกน้องของแม่ทัพโหจุนจีเราให้พระเอกพาแม่ของเขาหนีไปส่วนตัวของเขานั้นจะขวางลูกน้องของแม่ทัพโหจุนจีเอาไว้ให้พระเอกก็ได้หนีไปอย่างปลอดภัยส่วนทางรองแม่ทัพจริงบาดเจ็บสาหัสรอแลกำลังถูกฆ่าพระเอกก็ได้ขี่รถม้ากลับมาช่วยรองแม่ทัพจริงรองแม่ทัพจริงรู้ตัวดีว่าตัวของเขายังไงก็คงไม่รอดรองแม่ทัพจริงก็รู้สึกผิดที่ตัวของเขาทำงานสกปรกให้กับแม่ทัพโหจุนจีมานานเกือบ20 ปีรองแม่ทัพจริงก็ร้องไห้ออกมาแล้วด่าตัวเองน่าสมเพชยิ่งนักรองแม่ทัพจริงจะบอกแผนการชั่วทุกอย่างของแม่ทัพโหจุนจีตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อแลกให้กับพระเอกส่งแม่ของเขาออกจากวังหลวงไปอย่างปลอดภัยแล้วหาที่ดีๆสักแห่งให้แม่ของเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นพระเอกก็รับปากรองแม่ทัพจริงรองแม่ทัพจริงก็ได้บอกกับพระเอกคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดและฆ่าคนในสำนักมอรวมถึงแม่ของนางเอกเมื่อ10 กว่าปีก่อนเป็นโหจุนจีโดยความมักใหญ่ไฟสูงของแม่ทัพโหจุนจีตอนนั้นเลือกข้างของคนที่ชนะในเวลานั้นราชทายาทได้เปรียบแม่ทัพโหจุนจีเลยเลือกข้างราชทายาทพอสำนักมอรู้ว่าชินอองเสียเปรียบก็รีบลุกหน้าไปช่วยชินอองแต่ทุกอย่างในตอนนั้นก็ไม่เป็นอย่างที่แม่ทัพโหจุนจีคาดหวังเอาไว้ชินอองชนะศึกสงครามสังหารราชทายาทตายในสนามรบแม่ทัพโหจุนจีกลัวความผิดก็รีบตามสำนักมอไปแล้วสังหารสำนักมอในสนามรบเพื่อฆ่าปิดปากต่อมาหลีอาหลานหรือว่านางเอกเดินทางเข้าวังหลวงเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับแม่ที่ตายไปแม่ทัพโหจุนจีกลัวว่าหลีอาหลานจะสืบรู้ความจริงเลยวางแผนใส่ร้ายฮ่องเต้เพื่อให้สองพ่อลูกฆ่าฟันกันเองด้วยความอิจฉาที่แม่ทัพโหจุนจีไม่ได้ออกรบทำศึกทำงานชิ้นใหญ่ก็เลยวางแผนฆ่าฮ่องเต้หลอกให้รัชทายาทเป็นโหนเชิดเดิมทีแม่ทัพโหจุนจีจะฆ่าฮ่องเต้ตอนที่ฮ่องเต้กลับมาจากสุสานหลวงหลอกให้รัชทายาทครองบัลลังก์แม่นางเสี่ยวเมยลูกสาวของเขาก็เป็นชายาของรัชทายาทแต่ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปเสี่ยวเมยลูกสาวของแม่ทัพโหจุนจีตายแม่ทัพโหจุนจีก็เลยทรงใส่รัชทายาทและแม่นางสินเดรองแม่ทัพจริงมอบป้ายคำสั่งชินอองได้ถูกไฟไหม้เกรียมให้กับพระเอกแล้วบอกพระเอกว่าป้ายอันนี้เป็นของแม่ทัพโหจุนจีส่วนป้ายที่อยู่กับแม่ทัพโหจุนจีเป็นของเซินโกกงพระเอกก็ด่าแม่ทัพโหจุนจีเป็นตัวโกงที่โหดเหี้ยมชั่วช้าเร็วทรามมากแผนการเยียบยลจริงๆส่วนทางรองแม่ทัพจริงตลอดเวลาที่รองแม่ทัพจริงไม่ยอมบอกแม่ของตัวเองว่ายังไม่ตายก็พอรู้สึกละอายใจต่อแม่ตัวเองที่ทำงานชั่วช้าให้กับแม่ทัพโหจุนจีรองแม่ทัพจริงกลัวว่าจะทำให้แม่ของเขาผิดหวังนั่นเองครับ EP 18 จบเพียงเท่านี้เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงคอยไปฟังผมเล่าต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ